ผลการสำรวจของ Harvard Business Review กับ 11 สถิติที่คนทำงานอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ทั้งเรื่องการทำงานในออฟฟิศหรือเรื่องราวในชีวิตของคนวัยทำงานที่มีความแปลกมากๆ แต่พอลองเช็คดูรอบตัวก็มีหลายข้อที่เป็นความจริง หรือใกล้เคียงกับสถิติที่คนในวัยทำงานไม่เคยรู้มาก่อน และสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง ไปดูกันครับกับ 10 สถิติที่คนทำงานอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน 1. การออกกำลังกายทำให้ผู้หญิงได้รับเงินเดือนสูงขึ้น ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยคลิฟแลนด์สเตทพบว่าผู้หญิงที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะได้รับเงินเดือนมากกว่าผู้หญิงที่ไม่ออกกำลังกายประมาณ 12% แต่สำหรับผู้ชายจะอยู่ที่ประมาณ 7% เพราะเรื่องการออกกำลังกายจะไปสอดคล้องกับภาพลักษณ์ภายนอก การที่ผู้หญิงดูแลตัวเองให้ดูดีทั้งรูปร่างบุคลิกการแต่งกายรวมถึงความใส่ใจในตัวเองทำให้คนอื่นมองว่าเรื่องการทำงานคงมีความใส่ใจและละเอียดรอบคอบเหมือนกันทำให้ภาพลักษณ์ภายนอกเป็นปัจจัยอีกอย่างในเรื่องของการพิจารณาปรับเงินเดือนหรือตำแหน่งงานให้ดีขึ้น 2. การมองสีเขียวจะทำให้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น จากการทดลองพบว่าคนที่ได้เห็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวประมาณ 2 วินาทีจะทำให้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น 20% โดยทีมวิจัยได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าสีเขียวนั้นมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเติบโตในหลายๆวัฒนธรรมและเป็นโทนสีที่ใครหลายคนบอกว่าสบายตาทำให้จิตใจสงบลงและใช้ความคิดได้มากเพราะฉะนั้นโทนสีเขียวจึงเป็นสีตกแต่งห้องทำงานยอดนิยมสังเกตได้จากโต๊ะทำงานของคนรอบข้างหรือพื้นที่หลายส่วนของออฟฟิศจะมีสีเขียวของต้นไม้ตั้งประดับเอาไว้เป็นส่วนใหญ่เลยทีเดียว 3. การกินมื้อเที่ยงกับคนจำนวนมากจะทำให้คุณพัฒนาการทำงานได้ดีกว่า สำนักข่าว CNN รายงานในเรื่องนี้โดยอ้างอิงจากนักวิจัยเบนเวเบอร์ว่าพนักงานที่กินมื้อเที่ยงกับเพื่อนร่วมงานประมาณ 10-12 คนมักจะมีผลงานที่ดีกว่าคนที่กินข้าวกับเพื่อนร่วมงานเพียง 3-4 คนอย่างชัดเจนนั่นเป็นเพราะการนั่งทานข้าวร่วมกันของคนหมู่มากจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับงานเป็นส่วนใหญ่ในตอนนั้นหูเราอาจจะฟังแค่บทสนทนาผ่านๆแต่สมองกลับจดจำได้เป็นอย่างดีทำให้เราสามารถเอาเคล็ดลับหรือคำแนะนำต่างๆมาปรับปรุงการทำงานของตัวเองให้มีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น 4. การสูดกลิ่น Peppermint จะทำให้ความคิดเฉียบคมและฉับไวขึ้น นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวิลลิงเยซูอิตพบว่ากลิ่น Peppermint ช่วยให้ร่างกายของคนเราตื่นตัวและจดจ่อได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อความจำและการควบคุมอารมณ์ เพราะกลิ่น Peppermint จะมีความหอมสดชื่นทำให้ร่างกายตื่นตัวไม่ง่วงนอน พร้อมทำงานได้อย่างเต็มที่ และเสริมความคิดให้เฉียบคม คิดงานได้ฉับไวมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นกลิ่นที่ช่วยให้คิดงานออกในชั่วโมงที่เจ้านายต้องการงานด่วน 5. การทำงานที่บ้านดีต่องานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แต่ไม่ดีต่องานที่จำเจ ในข้อนี้อาจจะเปรียบเทียบกับการทำงานในยุคปัจจุบันได้อย่างชัดเจน เพราะหลายบริษัทยังคง work from home กันอยู่ แต่ใครจะรู้ว่าการทำงานที่บ้านนั้นไม่ได้เหมาะกับงานทุกแบบ เพราะจากงานวิจัยพบว่าถ้าเป็นงานที่ไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานอยู่ที่บ้านเป็นเวลานาน จะส่งผลให้งานแย่ลง และผลิตผลงานออกมาได้น้อยลง 6-10% แต่ถ้าเป็นงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ การทำงานที่บ้านจะทำให้ผลิตผลงานออกมาได้ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น 11-20% เพราะอยู่ในพื้นที่เปิดกว้างและมีความเป็นส่วนตัวสูง ไม่มีคนรอบข้างมารบกวน ทำให้สามารถโฟกัสในงานและคิดไอเดียใหม่ๆ สร้างผลงานได้อย่างเต็มที่ 6. การฝืนยิ้มช่วยลดความเครียดได้ การยิ้มถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนที่อารมณ์ดีและไม่มีความเครียดอยู่ในหัวเลย แต่ก็มีการยิ้มบางประเภทที่มองแล้วก็รู้เลยว่าเป็นการฝืน แต่เรื่องนี้มีน้อยคนที่รู้ว่าจริงๆแล้วการฝืนยิ้มก็ช่วยลดความเครียดได้เช่นกัน เพราะการยิ้มจะทำให้ร่างกายและจิตใจได้รับพลังบวกจากคนรอบข้าง ทำให้รู้สึกดีขึ้นมาก แม้ว่าจะเป็นวันที่แย่ อย่างไรก็ตามทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคนซัสบอกว่าผลจากการทดลองเรื่องนี้อาจยังมีช่องโหว่อยู่บ้าง เนื่องจากการฝืนยิ้มช่วยลดความเครียด เป็นการทดลองจากสถานการณ์สมมุติ ไม่มีการเก็บข้อมูลเป็นสถิติที่ชัดเจน ทำให้เรื่องนี้ยังไม่น่าเชื่อถือมากเพียงพอ 7. น้ำตาลทำให้เรามีความมุ่งมั่นและควบคุมตัวเองได้มากขึ้น ใครที่ทำงานสายความคิดสร้างสรรค์หรือการออกแบบจะรู้ว่าถ้าคิดงานอะไรไม่ออก ลองทานของหวานๆก็จะมีไอเดียใหม่เกิดขึ้นมาเสมอ และทำงานออกมาได้อย่างราบรื่น เพราะงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยจอร์เจียอธิบายว่า น้ำตาลจะกระตุ้นสมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการให้รางวัล ซึ่งจะทำให้มนุษย์มีความมุ่งมั่นและควบคุมตัวเองได้มากขึ้น อย่างเช่นในวันที่โดนตักเตือนในเรื่องงาน เราก็จะจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น ไม่ไปปะทะกับใครให้เกิดปัญหา และยังมุ่งมั่นกับงานที่ทำ ออกไอเดียสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิม 8. ถ้าอยากเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานให้บอกไปเลยว่าเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่ การแข่งขันจะเป็นอีกอย่างที่กระตุ้นให้คนทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มระดับตัวเองให้ไปได้ไกลมากขึ้น จากกรณีตัวอย่างที่บริษัทแห่งหนึ่งในเยอรมันได้บอกกับพนักงานตรงๆว่าค่าจ้างและผลงานของพวกเขาอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ให้พนักงานได้เทียบว่าคนในตำแหน่งเดียวกันนั้นอยู่ลำดับไหน ค่าจ้างเท่าไหร่ เพื่อกระตุ้นให้พวกเขาโฟกัสกับงานและพัฒนาตัวเองมากขึ้น ผลปรากฏว่าประสิทธิภาพการทำงานโดยเฉลี่ยของพนักงานเพิ่มขึ้นประมาณ 7% แถมยังไม่มีท่าทีที่จะลดลงในระยะยาวอีกด้วย นั่นเป็นเพราะเมื่อเขาได้รับรู้ถึงระดับความสามารถของตัวเองในปัจจุบัน ก็ทำให้อยากจะเพิ่มความสามารถให้ไปได้ไกลกว่านั้น และคาดหวังการเพิ่มเงินเดือนของตัวเองให้สูงขึ้นมากกว่าเดิมในอนาคต 9. บริษัทที่มี CEO ใบหน้ากว้างจะมีผลประกอบการที่ดีกว่า สถิติอันนี้เกี่ยวข้องกับโหงวเฮ้งบนใบหน้า เพราะจากสถิติการสำรวจผลออกมาว่า บริษัทที่มี CEO ใบหน้ากว้าง จะทำให้มีผลประกอบการดีกว่าที่อื่น โดยผลงานจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินมิลวอกกี้ระบุว่ายิ่งอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวของใบหน้ามีค่ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะทำให้รู้สึกถึงความดุดัน อำนาจ แล้วความไม่น่าไว้วางใจมากขึ้นเท่านั้น โดยมีการเปรียบเทียบว่า CEO ผู้ชายที่มีใบหน้ากว้าง จะมีอัตราผลตอบแทนของบริษัทสูงกว่า CEO ที่มีใบหน้าเรียวประมาณ 15 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง เพราะบริษัทดังๆที่ผลประกอบการพุ่งทะลุเป้า เราก็มักจะเห็น CEO ของพวกเขาใบหน้ากว้างแทบทั้งหมด อย่างเช่นแจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งและบริหารอาลีบาบาให้เป็นที่รู้จักในหลายประเทศ จนกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก ก็มีใบหน้าที่กว้างตรงกับสถิติและผลสำรวจเหมือนกัน 10. เงินเดือนพนักงานจะเพิ่มขึ้นเมื่อภรรยาของ CEO คลอดลูกคนแรกเป็นผู้หญิง การคลอดลูกไม่ว่าจะเป็นคนที่2ที่3หรือลูกคนแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ และนอกจากเรื่องที่น่ายินดีที่จะมีสมาชิกเพิ่มในครอบครัวแล้ว ยังมีผลงานวิจัยของประเทศเดนมาร์กที่ลงใน The Wall Street Journal แต่สถิติอันนี้จะไม่เกี่ยวกับพนักงานทั่วไป แต่จะเกี่ยวกับภรรยา CEO ของบริษัทที่คลอดลูกคนแรกเป็นเด็กผู้หญิง จะทำให้มีการพิจารณาเพิ่มเงินเดือนให้กับพนักงานทุกคน ซึ่งงานวิจัยนี้มีความสอดคล้องกับงานวิจัยในอดีตที่ว่าผู้ชายจะใส่ใจผู้อื่นมากขึ้นเมื่อมีลูกสาว แต่ในทางกลับกันถ้า CEO ได้ลูกชายคนแรก พนักงานจะได้เงินเดือนน้อยลงประมาณ 0.4% และการปรับขึ้นเงินเดือนสำหรับ CEO ที่มีลูกคนแรกเป็นเด็กผู้หญิงก็ไม่ได้เท่าเทียมกัน เพราะพนักงานผู้หญิงจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นประมาณ 1.1% ส่วนพนักงานผู้ชายจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นราว 0.6% เพราะความเอ็นดูเด็กผู้หญิงในตอนนั้นทำให้รักพนักงานผู้หญิงมากกว่าเลยค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงผลประโยชน์ไปที่พนักงานผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ และทั้งหมดก็เป็น 10 สถิติที่คนทำงานอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจนวัดเป็นสถิติให้เห็นชัดเจนแต่นี่ก็เป็นสถิติสนุกๆในชีวิตวัยทำงานสังคมออฟฟิศที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยก็ได้ว่าที่ทำงานในปัจจุบันและการทำงานของเราอาจจะตรงกับสถิติทั้งหมดทุกข้อเลยก็ได้นะครับ